สำหรับการใช้งานนะครับ สามารถทำงานได้ง่าย ๆนะครับ โดยเข้าไปที่การตั้งค่านะครับ ก็ปัดลงมาแบบนี้ จากนั้นนะครับ เราก็กดรูปฟันเฟืองข้างบนครับ แล้วก็เข้าไปที่การเชื่อมต่อเพิ่มเติมนะครับ จากนั้นพอเข้าไปที่การเชื่อมต่อเพิ่มเติมแล้วอะ ในเมนูภาษาอังกฤษตรงนี้นะครับ มันจะมีเขียนว่า Walkie Talkie นะครับ แต่ว่าทั้งสองเครื่องนี้ถูกเซตเป็นภาษาไทย กดเข้าไปที่วิทยุสื่อสารนะครับ แล้วก็กดอนุญาตนะครับ ในเรื่องของการขอสิทธิ์ต่างๆนะครับ ก็สามารถที่จะดูว่าเอ้ยมีการขอสิทธิ์อะไรให้เรียบร้อยนะครับ ตั้งแต่ครั้งแรกครับ โดยพอตอนนี้เปิดปุ๊บเนี่ย มันจะมีการเชื่อมต่อผ่านเทคโนโลยีชื่อว่าบลูทูธนะครับ แน่นอนว่าตอนนี้ทั้งสองเครื่องก็คือสามารถที่จะกดข้อความต่างๆได้ครับ 1 ส่ง SOS ได้นะครับ SOS ก็คือพิกัดบอกต่างๆ แล้วก็มีสภาพร่างกายอะไรเงี้ยสามารถที่จะ ส่งไปได้แบบนี้นะครับ นี่ขอสัญญาณ SOS นะครับ นี่แบบนี้ ขึ้นมานะครับ เราก็จะมีว่า เอ้ย เป็นอย่างไรนะครับ แล้วก็ จากนั้นนะครับ ถ้า เราต้องการส่งข้อความขอความช่วยเหลือนะครับ ก็สามารถจะส่งได้เช่นเดียวกันนะครับ ต่อมานะครับ มันยังทำอะไรได้อีกนะครับ ก็คือทำในเรื่องของ การโทรนะครับ ซึ่งตัวนี้นะครับ เราจะมีการบอกพิกัดแล้วนะครับ และเราสามารถที่จะ กดตรงนี้นะครับ ขอสั่งการนะครับ แบบนี้ได้ปุ๊บขึ้นมาก็คือสามารถที่จะพูดคุยนะครับ ได้แบบนี้เลยนะครับ แต่ถ้าสมมุติว่าเรากดขอความช่วยเหลืออยู่นั้นนะมันก็อาจจะ มีการต้องกดค้างในการพูดนะครับ คือลักษณะนี้จะเหมือน Walkie Talkie นะฮะ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ ถ้าสมมุติว่าเราไม่กดส่งแล้ว มันก็จะหยุดไปนะครับ ก็จะเป็นฟีเจอร์ที่ไว้สำหรับในเรื่องของ การขอความช่วยเหลืออย่างแท้จริงนะครับ แต่ มันจะใช้งานได้กับมือถือที่เป็น vivo นะครับ ในบางรุ่นแล้วไม่ต้องใส่ในเรื่องของการตั้งค่าต่างๆเข้าไปนะครับ ทั้งหมดนี้นะครับ ลืมบอกว่ามันสามารถที่จะกดปิดได้ด้วยนะครับ พอกดปิดก็จะเป็นหน้าแบบนี้นั่นเองครับ นั่นหมายความว่าถ้าปิดปุ๊บก็จะไม่สามารถที่จะติดต่อสื่อสารได้แล้ว พอเปิดขึ้นมาใหม่ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ ก็ถือว่าเป็นระบบ Walkie Talkie ที่ใช้ในการติดต่อสื่อสาร ที่มันไม่ได้เป็นการต้องใส่ซิมนะครับ เพราะของตัวนี้มีเครื่องนี้ที่ไม่ใส่ซิมนะครับ ส่วนอีกเครื่องนึงนั้นใส่ซิมอยู่ก็ยังสามารถที่จะติดต่อสื่อสารได้นั่นเองครับ